สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการขจัดคราบตะกรันที่มีอยู่ในกระติกน้ำร้อนกันนะคะ กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเมื่อใช้ไปนานๆ ก็จะมีคราบตะกรันหรือว่าคราบหินปูนเกาะอยู่ที่ก้นแล้วก็ที่ด้านในของกระติกน้ำร้อนนะคะ คราบพวกนี้เนี่ยบางครั้งพอเรากดน้ำร้อนออกมาดื่มก็จะมีติดออกมากับน้ำเลยนะคะ แล้วเราก็อาจจะเผลอดื่มกินเข้าไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการขจัดคราบเหล่านี้ค่ะ คราบตะกรันที่เราเห็นเหล่านี้นะคะ ไม่ควรที่จะเอามีดหรือว่าเอาช้อนไปแคะออก เพราะว่าอาจจะทำให้กระติกน้ำร้อนเสียหายได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามีวิธีทำความสะอาดง่ายๆมาฝากกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คราบตะกรันที่อยู่ในกระติกน้ำร้อนนะ บางครั้งเนี่ยเราเทออกมาแล้วเราไม่ได้มองเราก็จะเผลอกินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเลยคราบตะกรันเต็มไปหมดเลยค่ะ คราบตะกรันที่เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดจากไอน้ำที่มีความกระด้าง แล้วก็มีเกลือแคลเซียม มีแมกนีเซียมปนอยู่นะคะ เมื่อถูกความร้อนก็เลยตกผลึกกลายเป็นตะกรันนั่นเองค่ะ วิธีกำจัดคราบตะกรันในกระติกน้ำร้อนง่ายๆนะคะ ก็จะใช้แค่น้ำส้มสายชูเท่านั้นเองค่ะ ก็ให้เราเทน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปให้ได้ระดับพอดีกับคราบตะกรันเลยนะคะ โดยอัตราส่วนที่เราใช้เราจะใช้น้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน 1:1 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราคนน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรา กดน้ำตั้งไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำเขาเดือดสักรอบนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยน้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราวางเขาไว้แบบนี้นะ โดยปิดฝาไว้เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ครบเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าคราบตะกันของเราหายเกลี้ยงเลยนะคะ เหมือนได้กระติกน้ำร้อนใหม่ๆกลับมาเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คราบตะกันเยอะๆ เปิดดูแล้วคราบตะกันยังอยู่นะคะ ก็ให้เราแช่เขาไว้แบบนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ แต่ของเราวันนี้สะอาดเกลี้ยงเกลาดีแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้เรานำกระติกน้ำร้อนไปล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ และนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้กระติกน้ำร้อนเหมือนใหม่เลยไร้คราบตะกันเพียงแค่ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ